สวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 ทุกคนนะครับผมวันนี้ครูแบงก์ก็เห็นแล้วแหละว่าในการแก้ปัญหาระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรโดยใช้กราฟเนี่ยมันจะค่อนข้างทำได้ลำบากเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นการสุ่มนะครับผมสุ่มไปเรื่อยๆเราอาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจอนะครับอาจจะมีคำตอบมากมายหรือไม่มีคำตอบเลยอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะลำบากวันนี้ครูแบงก์ก็มีอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับก็คือโปรแกรม ตัวนี้ต้องโหลดไหมไม่ต้องโหลดนะครับผมโปรแกรมตัวนี้มันอยู่ในเบราว์เซอร์ขอแค่เรามีโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น iPhone ระบบ iOS หรือ Android เนี่ยอะไรต่างๆนานาเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็สามารถใช้ได้นะครับผมขอแค่เรามีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นพอถ้าใครไม่มีอินเทอร์เน็ตก็19 บาทนะลูกไปเติมเอาก็สู้ๆนะครับช่วงวิกฤตโควิดนี้ก็ต้องช่วยๆกันเนาะครูแบงก์ก็มาช่วยแล้วแต่ว่าวิธีที่ครูแบงค์นำมาสอนนะครับเป็นแค่วิธีเช็คคำตอบวิธีตัวช่วยในการทำการบ้านเวลาเราสอบจริงเราใช้โปรแกรมตัวนี้ช่วยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการคำนวณมือก็สำคัญด้วยจริงๆนะครับผมเอาครูแล้วทำไมเราถึงไม่เอาโปรแกรมนี้ไปช่วยสอบทำไมเรายังต้องคำนวณมืออีกที่ ทำไมต้องคำนวณมือแบบนี้ในเมื่อมันมีโปรแกรมช่วยอยู่แล้วนะครับผมครูแบงก์ก็ ให้คำตอบนี้แล้วกัน ทุกคนรู้จักเครื่องคิดเลขไหมครับ ครูแบงค์คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักเนาะ แล้วเธอคิดว่าถ้าเกิดครูแบงค์กด10บวก10เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ แน่นอนครับกดเครื่องคิดเลข10บวก10มันก็ต้องได้20อยู่แล้วเราคิดในหัวเองเราก็คิดได้อยู่แล้วว่า10บวก10มันได้20นะครับถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเครื่องคิดเลขมันเกิด error มันเกิดเสียมันเกิดอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ย มากด10บวก10เนี่ย มันได้เป็น100เราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องคิดเลขอ่ะมันผิดหรือมันถูกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี นะครับผมมีความรู้ที่จะไปตัว scope ว่าสิ่งที่เขาคิดมาเนี่ยมันผิดหรือว่ามันถูกนะครับผมเพราะฉะนั้นการคำนวณมือมันก็สำคัญในอีกส่วนหนึ่งเพราะในกรณีที่โปรแกรมมันคิดผิดโปรแกรมไม่มีโปรแกรมไหนที่จะคิดได้ 100% นะครับผมทุกโปรแกรมมีข้อผิดพลาดนะครับผมเพราะนั้น เอาความรู้ตัวนี้แหละไปเป็นตัวกำหนดว่าไอ้สิ่งที่เราคำตอบที่มันออกมาจากโปรแกรมเนี่ยเราควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อดีนะครับผมแต่นั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่เราก็ไปดูกันว่าไอ้ตัวใช้โปรแกรมเนี่ยโปรแกรมมันชื่อโปรแกรมอะไร นะครับผมโปรแกรมตัวนี้เราจะเรียกมันว่าโปรแกรม geogebra online นะครับผมในตัว geogebra เนี่ยมันมีทั้งที่เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่เอาไว้สำหรับออฟไลน์คือเราโหลดโปรแกรมมา แล้วมันจะอยู่ในเครื่องของเราเลยกับแบบที่เป็นออนไลน์เนี่ยมันอยู่บนหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับผมเราไปดูกันก่อนว่าไอ้ตัวหน้าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง นะครับผมอันนี้ครูแบงค์เข้า Google ตามปกติเลยนะครับผมไม่ได้มีตรงไหนเปลี่ยนแปลงดูที่ Google นะลูกจะไปดูที่ Facebook ครูนะครับเวลาเราเข้า Google มาเนี่ยเราก็ปกติเลยแล้วก็ search เข้าไปเลยพิมพ์ไปเลยโปรแกรม โปรแกรมนี่ครูแบงค์ พิมพ์มา เคย search เอาไว้แล้วนะครับผมก็จะขึ้นเป็นตัวนี้โปรแกรม geogebra online นะครับให้เราเข้าไปที่ว่าเครื่องคิดเลขกราฟิก GeoGebra หรือดูตรงนี้เลยว่า geogebra.org นะครับผม ตัวนี้เราก็กดมานะครับกดออกมาปุ๊บมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะเน็ตครูก็ค่อนข้างที่จะไม่ไหวเหมือนกันนะครับในเครื่องคิดเลขของโปรแกรม geogebra online เนี่ยเราจะประกอบไปด้วยอยู่3ส่วนนะครับส่วนนี้ส่วนด้านขวาหรือซ้ายซ้ายสุดของมือเราก็ได้ซ้ายสุดของมือเราเนี่ยมันจะ เป็นตัวที่เอาไว้ใส่กราฟหรือใส่ตัวสมการของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกราฟกราฟเนี่ยสามารถยืดขยายได้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าเราซูมหรือไม่ซูมเลยนะครับตัวนี้มันก็จะสบายเราในการที่จะ ทำเครื่อง ทำแบบเหมือนว่าเราทำผลงานส่งครูนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปวาดกราฟเองโปรแกรมจะวาดให้ เนาะ เราจะกำหนดเอาให้มันเป็นเท่าไหร่ก็ได้ตามใจปรารถนาของเราเลยนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้หายไปแล้วนะครับนั่นก็คือเป็นตัวเครื่องกดเครื่องคิดเลขตัวนี้นะครับเป็นปุ่มตัวเลขเฉยๆในกรณีที่ โทรศัพท์ของเรา เป็นโทรศัพท์เนาะมันก็จะให้กดเครื่องคิดกดเป็นเลขเอาอย่างนี้หรือ บางทีถ้าเราพิมพ์ในโน้ตบุ๊กหรือพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับอาจจะมีสมการบางตัวที่เราจะต้องใช้เช่นตัวนี้เห็นเมาส์ครูไหมข้างล่างสุดจะเป็นกำลังสอง อันนี้ก็จะเป็นกำลังนะครับแล้วก็ข้างบนแล้วแต่ว่าเราจะใส่กำลังอะไรกำลัง5กำลัง6ไปก็ได้เป็น square root เป็น absolute นะครับผมเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวเลขแปลกๆกขคงอะไรสัญลักษณ์ต่างๆนะครับผม เป็นค่าต่างๆ sin cos tan ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันในอนาคตนะครับผม ในตัวนี้มันทำการบ้านช่วยเราทำการบ้านได้ยังไงนะครับผมเรามาดูที่กราฟก่อน เนาะ ช่องนี้นะครับกดเข้าไปที่ช่องเลยนะครับไอ้ตรงคำว่านำเข้าตรงมุมที่เราจะใส่สมการนะครับผมเราก็พิมพ์เข้าไปเลย y y สิเฮ้ย y สมมติครูแบงค์พิมพ์ไปมั่วๆเลยนะอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครูแบงค์พิมพ์ไปว่า y เท่ากับ x บวก2เห็นไหม ระบบก็จะทำการวาดกราฟขึ้นมาให้เองนะครับนักเรียน เนาะเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปวาดกราฟเลยเราคลิกเราแค่เขียนสมการเข้าไปว่า x บวก2เนี่ยระบบจะทำการ ตีเส้นกราฟมาให้เราเองเลยแป๊บเดียวนะครับผม แล้วเราก็มีจุดมาด้วย ว่าระบบสมการใช่ไหมระบบสมการมันจะมีอยู่2ตัวแต่อันนี้เราใส่ไปแล้วตัวหนึ่งเราก็มาใส่อีกตัวหนึ่งเราใส่ไปเลยสมมติว่ามันเป็น x บวก8 เท่ากับ y ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กด enter เนี่ยระบบสมการเส้นมันก็จะทำมาให้เองนะครับผม ถ้ากราฟมันอยู่ในลักษณะแบบนี้เนี่ย มันไม่มีเส้นตรงไหนตัดกันเลยใช่ไหมแสดงว่าอะไร แสดงว่า ระบบสมการของเราเนี่ยไม่มีคำตอบนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถช่วยเช็คได้ อ่ะ เอาใหม่ครูแบงค์กดรีหน้านะครับ กดรีหน้า เดี๋ยวครูจะทำให้ดูสัก2-3สมการนะครับผม มาสิเฮ้ย นี่ไง สมมุติครูแบงค์พิมพ์ใหม่ เอาเป็น x บวก5เท่ากับ y แล้วกัน ก็กดตีเส้นมาเห็นไหม แล้วกราฟมันก็จะตีเส้นให้อยู่แล้ว เพราะว่าสมการที่เราเขียนไปก็คือสมการเส้นตรงนั่นเองนะครับ อีกอันนึง เอาเป็นอะไรดี y บวก x เท่ากับลบ5แล้วกัน นะไม่เอาลบ5เดี๋ยวมันจะเห็นภาพไม่ชัด เอาลบ10เอาเป็นลบ10นะครับผมกราฟก็จะตีให้เส้นมาแบบนี้นะครับผม จุดข้างหน้าเห็นสีไหมลูก จุดข้างหน้าแต่ละสีเนี่ยก็คือแทนว่าเส้นนี้สีอะไร เส้นนี้สีอะไร เราจะกำหนดกดให้มันหายไปก็ได้ หรือจะกดให้มันโชว์ก็ได้นะครับผมไปลองเล่นกันเนาะ นะครับ เห็นไหมว่าแบบนี้เห็นไหม สีเขียวเป็นของสมการที่1สีน้ำเงินเป็นของสมการที่2คู่ แล้วเวลาดูคำตอบเราจะดูจากไหน เราจะดูคำตอบจะดูจากไหน เราก็ดูว่าจุดเนี่ยมันตัดกันที่จุดไหน เราก็เอาเมาส์เนี่ยไปคลิก เห็นไหมมันจะขึ้นจุดตัดนะครับผมจุดตัดอยู่ที่ 7.5 x เท่ากับ 7.5 ลบ 7.5 y เท่ากับลบ 2.5 นั่นเองอ่ะเราเปลี่ยนใหม่ เราเปลี่ยนสมการใหม่นะครับผม อันนี้เป็นการตัวช่วยในการทำการบ้านเลยนะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้จะเช็คคำตอบได้ยังไงนะครับผม เอาเป็น y บวก x เท่ากับลบ100อีกอันหนึ่งก็ y เท่าไหร่ดี x บวก45เท่ากับ y บวก2นะครับ โอ้ยลบ100กูแบงค์หายไปไหน นี่ลบ100มันอยู่นี่นะครับ เห็นไหม นะครับ ถ้าเกิดเราหาไม่เจอเราลองซูมออกดูก่อนดูนะลูกนะครับ เมื่อเราได้เป็นแบบนี้เห็นไหมว่าจุดตัดของเราอยู่จุดที่เท่าไหร่ ก็จุด ลบ 71.5 กับลบ 28.5 นั่นเองนะครับผมเรามาดูอีกสมการตัวหนึ่งสมการสุดท้าย ซึ่งตัวนี้ก็จะพิเศษหน่อย นะครับผม มันจะพิเศษนิดนึง กดรีหน้าขึ้นมาแล้วครูแบงค์เป็นอย่างนี้ดีกว่า วงเล็บ y ลบ x ทั้งหมดหาร2นะครับผม เท่ากับสิเฮ้ย เท่ากับ3นะครับได้1สมการแล้ว สมการที่2ครูแบงค์ให้เป็น y เท่ากับ เอาอะไรง่ายๆดิ x บวก6นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้เอ้ยครูทำไมเส้นมันถึงทับกันนะครับทำไมเส้นมันถึงทับกัน เนี่ยเราคลิกตัวไหนเส้นมันก็ทับกันไปหมดเลย เห็นไหมว่ามันมีเส้นเดียวนะครับ ถ้ามันเป็นสมการในรูปลักษณะแบบนี้ แสดงว่าคำตอบของมันมีหลากหลายมาก มีเยอะมากๆนะครับผม ถ้ากราฟออกมาในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้ากราฟเนี่ยมันไม่ทับกันเลยนะครับผม นั่นก็หมายความว่าสมการไม่มีคำตอบ ถ้ามันตัดกันจุดที่ตัดกันนั่นคือคำตอบเพียงหนึ่งเดียวของระบบสมการตัวนั้น เนาะนะครับ ทุกคนน่าจะโอเคนะครับผมสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรใด ๆ ก็ตามแต่นะครับผมสามารถทักหาครูแบงค์ได้เลยเนาะเกี่ยวกับเรื่องการใช้โปรแกรมแต่ครูแบงค์ก็ยังยืนยันว่า ทำมือคำนวณมือดีที่สุดเพราะว่าเราเอาไปใช้ในตอนสอบได้นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวช่วยเวลาเราเช็คคำตอบหรือเวลาเราทำงานนะครับผมให้มันทำงานง่ายขึ้น เราจะได้มีเวลาไปทำงานในวิชาอื่นนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย